วันแรกกับการเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ นี่คือ Ark Survival Evolved กับ map ที่มีชื่อว่า Lost Island แล้วผมก็ได้ทำการใส่ mod Eternal บวกกับ Gaia 2 เข้าไป เพื่อความสนุกและความจับง่ายของไดโนเสาร์นะฮะ และถามว่าทำไมถึงยกเลิกโปรเจกต์เก่าแล้วมาเริ่มใหม่เลย มันเป็นเพราะว่าผมได้ลง SSD เพิ่มนะฮะ ผมก็เลยสามารถโหลด map ต่างๆได้แล้ว แล้วผมก็ไม่รอช้าที่จะมาเล่น ผมก็เลยจัดเลย และในตอนนี้เราก็ต้องทำการฟาร์มหินฟาร์มไม้นะสำหรับการเริ่มต้น แล้วก็เบอร์รี่ และในโปรเจกต์นี้ผมได้การลบตัว mod อัปเกรดของโต๊ะ station อัปเกรดออกไป เพราะว่ามันทำให้เกมนั้นค้างแล้วก็หลุดบ่อยมาก ตั้งแต่ผมลบออกก็ไม่มีปัญหานั่นเลย ทำให้การอัดคลิปของผมนั้นค่อนข้างที่จะ ลื่นไหลมาก ส่วนโบล่าที่ผมใช้ผมเลือกใช้เป็นของ eternal นะ เพราะว่ามันมีค่าสลบให้ด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำค่าสลบกับ ไดโนเสาร์ของ mod Gaia ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปลอง และในการเล่นครั้งนี้นั้นผม ไม่ได้ปรับคูณเกี่ยวกับทรัพยากรเยอะจนเกินไปเหมือนกับโปรเจกต์ที่แล้วนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน overload เกินไปฟาร์มทีของเต็มตัว ผมก็เลยลดสเกลลงมานิดนึง แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีแหละ เพื่อให้มันเล่นได้สมบูรณ์มากขึ้น และตอนนี้ผมก็ได้เลือกใช้เป็นหอกของ Gaia ผมจะใช้ทั้งสองอย่างผสมกันสำหรับ mod Eternal แล้วก็ Gaia นะฮะ โอเค ในต้นเกมเราก็อัดเบอร์รี่ไปรัวๆนะฮะ แล้วก็ฟาร์มหินฟาร์มมาไป สังเกตว่าทรัพยากรที่เราหานั้นค่อนข้างขึ้นน้อยเพราะว่าเราไม่ได้ปรับคูณเยอะ และเนื่องด้วยว่า map Lost Island นั้นเป็น map ขนาดใหญ่ ซึ่งมีทรัพยากรมากมายให้เราทำการ ไถมันนะฮะ ก็เลยไม่ต้องกลัวว่าไม้จะหมด ส่วนเป้าหมายในคลิปนี้นั้น ผมตั้งใจว่าจะทำบ้านสักหลังหนึ่งไว้ก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการเริ่มต้น EP ที่ดี มันก็คงจะดีที่ EP แรกเรามีบ้านเลย ไม่ใช่เป็นกระต๊อบง่อยๆนะ โอเค เราก็ทำการครับตัวอุปกรณ์มาให้หมด ไม่ว่าจะเป็น pickaxe ขวานเคียวหรือ spear นะฮะและขั้นต่อไปเราก็ไปฟาร์มเจ้าไฟเบอร์ แล้วก็เบอร์รี่ จากนั้นเราจะไป เอาเนื้อเจ้าโดโดต่อ ซึ่งค่อนข้างตายยากเลยทีเดียว น่าจะเลือดเยอะ โอเค มีของด้วย โอเค เรามีชุดฟรีนะฮะ อันนี้ดีกว่า แล้วก็กล้องของ Mod Eternal น้ำมันเผื่อได้ใช้ ในอนาคต แล้วก็อัพเลเวลไป อัพเป็นน้ำหนัก เสร็จแล้วเราก็เดินมาจิบน้ำสักนิดหน่อย เพื่อให้น้ำเต็มนะฮะ จะได้ไม่เกิดอาการขาดน้ำหรือ heat stroke นั่นเอง ฟาร์มไปฮะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องการหินอีกสักเล็กน้อย โอเค ได้ละ แล้วเราจะไปทำการ craft เจ้ากองไฟกัน เพื่อที่เราจะเอาเนื้อไว้ใช้ก่อนนะ แล้วก็เอาโบล่ามา เราจะได้มีเนื้อประทังชีวิตก่อนนะฮะ เพราะว่าผมไม่คิดว่าผมจะได้อยู่ตรงนี้แน่นอน ผมอาจจะต้องไปหาที่ที่ สวยนะฮะ เพราะว่าแบบนี้มันค่อนข้างที่จะสวยเลย โอ้ แดด อุ้ย ผมไม่ได้จะตั้ง แต่ตั้งไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร ก็โยนเนื้อเข้าไปเลย ระหว่างรอเนื้อก็อัดเบอร์รี่ไป สำหรับบรรยากาศในแบบนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะ เพราะว่ามัน ต้นไม้เยอะดี แล้วก็ดูเป็นป่าแบบป่าจริงๆอ่ะ ที่ไม่ใช่ป่าแบบต้นไม้ห่างกันนิดเดียว ส่วนโดโด้ตัวนี้ก็ น่าจะเสร็จผม แต่ดูเหมือนว่า spear ของ mod Gaia นั้นจะใช้ในการจัดการสัตว์ค่อนข้างช้ากว่าโบล่าของ Eternal นะ กว่าจะสลบเราก็ฟาร์มเนื้อไปพลางๆ พยายามอย่าให้ค่าหิวลด จนแบบ ไม่มีอะไรจะกินนะฮะ โอเคเราได้มานิดหน่อย แล้วก็โยนนั้นไป แล้วก็ยัดเนื้อเข้าไปใหม่ โอเค ส่วนเนื้อน่องผมก็จะปล่อยมันเน่านะฮะ เผื่อได้เอา เนื้อเน่าไปทำอะไรในอนาคต นะครับ และในระหว่างที่ผมเดินหาไดโนเสาร์สักตัว ผมก็ได้มาเจอกับเจ้าพีเทอราโนดอน ซึ่งเป็นการดีเลยที่เราจะมีนกแต่ต้นเกม เพราะว่าการเดินเตร่ๆตามริมหาดก็อาจจะเป็นอันตรายเหมือนกันฮะ การที่เราบินได้ก็น่าจะปลอดภัยกว่า ผมก็เลยทำการฟาร์มเนื้อของโดโด แล้วก็เตรียมที่จะจับเจ้านกตัวนั้น ผมอาจจะต้องรอให้มัน ลงมาที่พื้นก่อน ซึ่งลงมาแล้ว ก็ปาโบล่าไปเลย แป๊บเดียวก็น่าจะสลบ แล้วเราก็ต้องการเนื้อของเจ้าพาราซอด้วย โอเค สลบเรียบร้อย งั้นผมตีพาราซอก่อนเลย ซึ่งค่อนข้างตีนานเลยแหละ ไม่รู้ว่าเลือดเท่าไหร่ อ๋อ ผมนึกได้ว่าผมมีนี่เยอะ เลือด 4,800 เนี่ย โอเค งั้นอัด damage ไปนิดหน่อย แล้วก็ตีต่อให้ โอเค เราได้เนื้อมาจำนวนหนึ่ง แล้วเราก็มาใส่เจ้า พีเทอราโนดอนเลย นี่ก็จะเป็นนกตัวแรกของเรานะ เอาเนื้อน่องเข้าไป เอาเนื้อธรรมดาไปด้วย โอเค ตื่นเลย ผมปรับคูณมาประมาณ 50 นะฮะสำหรับค่า tame ก็เลยให้มันจับไว้นิดนึงไม่ต้องรอ ส่วนชื่อผมจะตั้งว่าเจ้า Flying กำลังบิน โอเค ส่วนตอนนี้เราน่าจะยังไม่มีที่ขี่นะฮะ อาจจะต้องไปฟาร์มเลเวลนิดนึงเพื่อให้มีที่ขี่นะฮะ เรากลับไปที่แคมป์ไฟก่อนไปเอาเนื้อที่เหลือ และหลังจากที่ผมนั้นได้มาเอาเนื้อที่เหลือ ผมก็ได้ทำการพานกของผมมาฟาร์มเลเวลสักเล็กน้อย เพื่อที่จะอัพค่าน้ำหนักให้เรานั้นขี่นกตัวนี้ได้นะ เพราะว่านกตัวนี้ค่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะ คูณต่ำเลย เนื่องจากว่าไม่ใช่ตัวทาสนะฮะ เป็นตัวธรรมดา โอเค แล้วก็ใส่น้ำหนักเข้าไปก่อน โอเค เราน่าจะขี่มันได้แล้วล่ะ แล้วก็โยนเนื้อน่องเข้าไป จะได้ไม่เปลืองสล็อตพื้นที่ของเรานะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ขี่มาแล้วเรียบร้อย แล้วข้างหน้าผมเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์ของแบบนี้หรือเปล่า เป็นเต่ายักษ์ หรือไม่ก็ของไกอา อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าของอะไรนะ แต่เต่าตัวนี้นั้นจะมีแผ่นหลังที่เหมือนจะสร้างบ้านได้ด้วยแหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าจับยังไงด้วย โอเค ลงน้ำไปละ เป็นเต่ายักษ์นั่นเอง จากนั้นสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือบินหา location นะ ว่าเราจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหนดี จากนั้นผมก็ได้บินไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตรอบๆว่า มีตัวอันตรายหรือเปล่า จากนั้นผมก็ได้บินมายังที่ที่หนึ่งที่ไปหาดจากจุดที่เราเกิดมาก มันเป็นหาดที่ยื่นออกมาแล้วมี ต้นไม้ปกคลุมอยู่เล็กน้อยเป็นป่า ซึ่งค่อนข้างถูกโฉลกผมเลยทีเดียวเชียว มันอาจจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ถูกใจผมมากๆ เราอาจจะตั้งบ้านอยู่แถวนี้ ซึ่งเป็นบ้านที่ยกสูงขึ้นมาหน่อย ในหัวที่ผมคิดไว้อะนะ แล้ว EP หน้าๆค่อยไปต่อเติมทีหลัง หลังจากนี้ผมก็ได้บิน เช็คบริเวณรอบๆที่ใกล้บ้านมา เพราะว่ามันค่อนข้างเป็น ป่าทึบที่เขียวชอุ่ม แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีสัตว์มีพิษหรือสัตว์อันตรายต่างๆหรือเปล่า ซึ่งไกลๆนั้นมีเจ้าเล็บยาวเหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็หาดฝั่งตรงข้ามก็จะมีเจ้า พิเทอราโดอนอีกหนึ่งตัว ส่วนในป่านี้ไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า ซึ่งผมตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่เกาะแห่งนี้แหละ มันอยู่ช่วงกลางๆแบบพอดีฮะ เวลาเราจะโยกไป ตรงนู้นตรงนี้ก็อาจจะง่ายกว่าอยู่ที่อื่นฮะ โอเค สิ่งต่อไปแล้วก็ทำการฟาร์มนะฮะ เริ่มต้นจากการฟาร์มไฟเบอร์ก่อนเลย ก็คือปาดต้นเบอร์รี่แถวนี้ให้ราบฮะ หลังจากนั้นก็ฟาร์มไม้ต่อ อันนี้เป็นเถาวัลย์ โอเค ซึ่งภาพที่ผมปรับในโปรเจกต์นี้นั้นอาจจะไม่ได้สูงเหมือนกับโปรเจกต์ที่แล้วนะ โปรเจกต์ที่แล้วนะผมปรับระดับ Epic แต่โปรเจกต์นี้ผมปรับระดับ High ก็พอ เพราะว่าแค่ High มันก็สวยแล้ว และอย่างหนึ่งมันจะได้ไม่ต้องกินสเปคคอมผมเกินไป และหลังจากนั้นก็ได้เวลาสร้างบ้าน ซึ่งผมกำลังเลือก location อยู่นะฮะว่าจะเอาส่วนไหนของเกาะ ซึ่งก็ส่วนนี้แหละ โอ้ย วางเสร็จก็หิวเลย โอเค งั้นเราก็ลองวางไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค น่าจะวางได้แค่แบบนี้ โอเค วางไปก่อน วางต่อกันไปนะ เสร็จแล้วก็วางไปเลยฮะ enjoy กับการสร้างนะฮะ เสร็จแล้วก็วางบันไดเป็นอันเสร็จสิ้น โอเค บ้านเราก็จะเป็นบ้านที่ ยกสูงนะฮะ อารมณ์เหมือนบ้านทรงไทยสมัยก่อนที่ เขาชอบทำบ้านแบบยกสูงกันนะฮะ ก็สำหรับบ้านอันนี้จะเป็นบ้านในส่วนของส่วนแรกที่เราจะใช้ ในการอยู่อาศัยกันก่อนนะฮะ ซึ่ง part ต่อๆไปในหลายๆ part ผมก็จะต่อเติมบ้านเป็นขโยงอ่ะ อันนี้ผมก็วางแบบเอาวางเพิ่มไปเพื่อให้พื้นที่บนบ้านมัน เยอะมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็เอาเตาเทพมาวางนะฮะ เป็นเตาของ mod Gaia ที่ สามารถเผาทุกอย่างพร้อมกันได้หมดเลย ซึ่งเราสามารถเผาเนื้อพร้อมกับเหล็กได้เลย โดยที่ไม่ต้องรออันไหนอันนึงเสร็จก่อนนะฮะ แล้วมันก็ใช้เวลาในการเผาค่อนข้างที่จะเร็วมากๆ ผมก็เลยเลือกใช้ เจ้าไก่อาแล้วกัน ส่วน mod เตาเผาที่ผมมีนั้นก็คงจะไม่ได้ใช้ละ โอเค ต่อไปก็คงจะเป็นการวางโครงบ้านให้เสร็จสมบูรณ์ฮะ เราก็ทำการวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะไม้ เพราะบ้านเราจะเป็นบ้านไม้นะ น้ำหนักเริ่มเยอะละ ต่อไปก็เอาเตียงมาวางนะ เพื่อเป็นจุดเกิดของเราในการที่เราจะตายในอนาคต ซึ่งไม่รู้ว่า part นี้ ไม่ใช่ part นี้ดิ โปรเจกต์นี้จะตายสักกี่รอบ แล้วก็เอาเตียงมาวางปิดที่นอนไว้ เสร็จแล้วก็จะเป็นกล่องเล็ก ซึ่ง จริงๆใช้ตู้ใหญ่มันจะดีกว่านะฮะ แต่เอามาวางเพื่อความสวยงามเฉย แล้วเราก็เริ่มวางกำแพงอ้อมบ้านเลย เพื่อที่จะปกปิดสายตาจากไดโนเสาร์ข้างนอก ส่วนต่อไปก็จะเป็นหลังคา เพื่อที่จะปกปิดแสงแดดที่ ส่องสตบเข้ามาให้เราแสบตาเล่นนะฮะ รวมถึงฝนด้วยนั่นเอง โอเคแล้วก็วางไปจนเสร็จ ฮึบ ฮึบ สองชิ้นสุดท้าย เอาละในที่สุด บ้านเราก็เสร็จฮะปิดประตูเลยยุงเข้า โอเค ตอนนี้เรายังไม่มีของที่ มีค่านะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการ tame ไดโนเสาร์อะไรเลย หรือว่าการหาแร่หรืออะไรต่างๆนะ เพราะว่าเรามีแค่เจ้าปีเตอร์ หรือพีเทอร์ดอนหรือ เจ้า Flying หรือเจ้ากำลังบินอยู่นั่นแหละตัวเดียวเลย นะฮะ ซึ่งการผจญไปก็อาจจะเริ่มใน part ที่2นะ part แรกก็จะเป็นการ ตั้งตัวแล้วก็ตั้งบ้าน ในการที่จะใช้ชีวิตก่อน โอเค งั้นต่อไปเราจะทำอะไรกันดี โปรดติดตาม ต่อไปก็มาวางเจ้าโต๊ะ smithy ตัวนี้ก่อนเลยฮะ เป็นตัวเริ่มต้นของทุกคนใน ARK นะฮะ ที่จะต้องมาทำ เพราะว่ามันสามารถ craft ของได้หลายอย่างเลย แล้วก็มาวางในส่วนของฝั่งซ้ายของบ้าน เดินเข้าประตูมาก็เจอเลยนะฮะ อาจจะแยกเป็นสัดเป็นส่วนกันนะ ซึ่งไม้ผมเยอะมาก ผมก็จะโยนเอาไปใส่ไว้ในโต๊ะให้หมดเลย แต่เหลือไว้นิดนึงก็ดี เสร็จแล้วผมก็มาเจอกับเจ้าปีเตอร์ ไม่ใช่ปีเตอร์สิ เจ้า raptor Ford Ranger Raptor หรือเปล่า ทั้งสองตัวแล้วผมก็ปั่นไป ตายคู่กันเลยทีเดียว เหมือนนกเราจะ damage แรงอยู่พอสมควรนะ โอเค แล้วก็อัพ damage อัพน้ำหนักไปเพื่อให้ขี่ได้ ดียิ่งขึ้น แบกของได้เยอะขึ้นนะ อ่ะ ก็จบกันไปสำหรับ EP แรกนะฮะ เราก็จะมาปิดคลิปกันตรงนี้เลย เราก็จะเป็นปกคลิปของเราด้วยนะฮะ สำหรับ part แรกในการเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเล่นยาวๆแล้ว เพราะว่าค่อนข้างที่จะชอบแบบนี้แหละ โอเค part ต่อไปก็จะเป็นการผจญภัยและก็การฟาร์มน้ำมันฟาร์มเหล็ก อะไรต่างๆนะฮะ แล้วเจอกัน โปรดติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ สวัสดีครับ